ณัชชาแอนด์เดอะแก๊งวันนี้ พบกับสุดยอดช่างซ่อมรองเท้าเจ้าเด็ดเจ้าเดียวในโลก เจ้าของฉายา ช่างนกราชาช่าง เนรมิตรองเท้าพังๆ ให้ปังได้ วันนี้เขามาเปิดร้านซ่อมรองเท้าเฉพาะกิจ พร้อมลูกสมุนตัวน้อย สาม คน ด้วยคอนเซปต์ง่ายๆ คือ ที่ไหนซ่อมไม่ได้ ที่นี่จัดให้ แต่จะจัดให้ได้ขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
บเราจะถ่ายเดอะแก๊งนะครับ
อ้าววันนี้มามีอะไรรองเท้าอะไรมาให้ครูดูดิ
โอ้โห บอกเลยครับครูไม่ธรรมดาครับรองเท้าครับ
เหรออ้าวไหนไหนดูดิมันเป็นโอ้โห
มาเป็นปึก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มีทั้งรองเท้าผู้ชายรองเท้าส้นสูงรองเท้าสปอร์ตตี้ครับ
ได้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 
นี่ครับโอ้โหมาเต็มเลย
โอเคได้เดี๋ยวครูจะจัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาให้มาเรียนรู้เทคนิควิธีการซ่อมจากครูเสือ แต่ดันขนรองเท้าพังๆ มาให้ครูซ่อมซะงั้น แบบนี้ก็ได้เหรอครับเดอะแก๊ง
นี่ครับสามคู่ที่เราเตรียมมาครับจากคุณแม่นะฮะนี่ครับคู่สองเลยครับ
โอ้โหได้ได้ได้เดี๋ยวไหนเดี๋ยวทำอะไรมั่งอ่ะคุณแม่บอกมาหรือเปล่า
ไม่ได้บอกมาเลยครับคือมันเป็นอย่างนี้เลยครับ
อ่าไม่ได้บอกเลยอะไรไม่ได้บอกเลยเอามาทางนี้เดี๋ยวครูจะดูดิว่าทำอะไรกันบ้าง
แหม นึกว่าคุณพ่อบ๊อบเท่านั้นที่ฝากรองเท้ามาซ่อม ที่ไหนได้ คุณแม่ก็ไม่น้อยหน้า ส่งรองเท้าพังๆ มาให้ซ่อมอีกเพียบ
อ่านะคู่สีดำนะ
นี่ครับคู่สีดำครับ ผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วครับว่า
อันนี้ เหรอ
ตรงนี้มันเปิดครับ
อ๋ออันนี้ทากาวทากาวนิดนึงหรือว่าเกินกาวร้อนอัดไปเลยทีเดียวก็ได้แต่นี้ว่าอ่าอันเนี้ยอ่าอันนี้น่าจะเป็นช่วงช่วงทากาวอย่างเดียวนะพร้อมนะลูกนะ
ครับ โอ้
อ่าทากาวอย่างเดียวอ่าโอเคนะทั้งคู่อันนี้ส้นไม่เสียนะลูกอันนี้ส้นเลยดี
ครับส่วนผมครับต้นแตกครับ
นะ อ่าโหอันนี้ส้นแตกถ้าอันนี้ส้นแตกอันนี้ต้องเปลี่ยนอันนี้ไม่มีปัญหา อันนี้ส้นแตกนะลูกนะอันนี้คืออ่าอันนี้อย่างของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้
เออ ใช
นะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนให้
่
พื้นหลุด ส้นแตก โอ้ย ปัญหาเหล่านี้เดอะแก๊งจะซ่อมกันได้ไหมล่ะครับ เดี๋ยวไปดูว่าบทเรียนแรกที่แต่ละคนเจอ มันคืออะไร
อ่าโอเคนะลูกนะนี่นะมาจะเปลี่ยนส้นนะนี่นี่ตอนนี้เมื่อกี้เมื่อกี้บอลบอกอ่าช่วงกาวไอ้นี่นะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะหยอดให้ดูนะเนี่ยเนี่ยหยอดอันนี้มันอาเยอะอาเยอะอันนี้เนี่ยครูจะหยอดเดี๋ยวหนูทำด้วยนะ
ครับ ครับ
หยอดนิดเดียวเนี่ยหยอดไปนิดเดียว พอมันไหลไปแล้วปิดเลยจับอย่างนี้ปิดเลย
ครับ
แค่นี้ นะ
แค่นี้ใช่ไหมครับ
อ่าแค่นี้อ่าเห็นไหม ในกรณีลักษณะตัวนี้ถ้าเขาไม่อยู่ใช่ไหมถ้าเขาไม่อยู่ตัวนี้กาวเขาไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเราใช้เป็นไอ ใช้หมุดเลย ใช้หมุดตอก
อ
นะใช้หมุดตอกนะใช้หมุดตอกยึดไปเลยนะ
ืม ครับ
กรณีลักษณะนั้นอันนี้จะเป็นช่วงส้น ช่วงส้นนี่ ช่วงส้นนี่เดี๋ยวดูครูทำก่อนนะ จับลักษณะนี้อ้าอ้าให้ฟ้างจับลักษณะนี้นะ อ่าหนีบหนีบลักษณะนี้แล้วต่างคนต่างบิดอ่า ต่างคนต่างดึงอย่างนี้เห็นไหมต่างคนต่างดึงอย่างนี้หลุดแล้วเห็นไหมประมาณนี้นะ
โอ้
อ่าลองดูแล้วออกมาให้แบบครูเนี่ยให้ได้แบบเนี้ย
โห
โอเคครับอ่าลองดูลูก
โอเคทุกคนนะฮะรองเท้าคู่นี้นะฮะของคุณแม่นะที่เป็นสีดำนะฮะก็จะเป็นตัวส้นนะฮะจริงๆส้นไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าแค่อยากทำเฉยๆนะฮะแล้วก็ตัวข้างล่างมันเปิดออกนะฮะก็เลยจะต้องหยอดกาวลงไปนะฮะอ่า
เราจะเปลี่ยนส้น โอเคถูกต้องลูก
ลุย ไป
ถ้าพอเข้าไปตรงนี้อ่าเดี๋ยวอ่าครูบีบให้อึ๊บโอเคล็อกแล้วต่างคนต่างบิดอย่างครูมาทำให้เออดึง
แล้วตักว่าตังบีบนะ
โอเค อ่าอ่าหลุดระวังขาลูก
เฮ้ ย
อุ้ยไหวไหมครับพร้อมๆ
ต่างคนต่างบิด
แล้วแล้วก็จะบิดบิดไปครับครู
อันละ โอเค
นะ
ไกลแล้วอีกนิดนึง ออกไหมอีกนิดเดียวมันหลวมแล้วนี่เออ ดึงเวลาหมุนแล้วดึงด้วยลูกเวลาหมุนแล้วดึงออกเออเวลาหมุนแล้วดึง อ่า เออออกไหม อ่าละนิดนึง อ่า โอเคนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้
เอมันแน่นไปหรือว่าพร้อมๆไม่ค่อยมีแรงครับเนี่ย
อ่าอันนู้นอ่าเดี๋ยวอันนี้ปล่อยอ่าลองตัวนี้ ลองตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์บีบให้ดู นะจับนี้จับลักษณะนี้นะจับยางลักษณะนี้นะจับแบบนี้แล้วงัดจากออกอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่าจับงัดให้มันออกอย่างนี้
อ๋อ
นะให้มันออกอย่างนี้ไปเลยอ่าอ่าหนูอ่าโอเค
อุ้ยเสียวจัง
ต่างคนต่างบิดบิดแล้วดึงออกอ่า เวลาเออดึงออกด้วยลูกใช่ไหมอ่าเหลือตัวนี้เอาตัวนี้ลองตัวนี้ดู
เสียวจัง
อ่า
มัวแต่ระแวงอยู่นั่นแหละแล้วแบบนี้จะซ่อมได้ไหมล่ะครับ
ต่างคนต่างบิด ดึงด้วยลูกดึงออก ดึงด้วยดึง โอ้โอ้เก่ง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 
เฮ้ ย
เก่งมากเก่งมาก
นี่
ทำได้ดีทีเดียวนะครับพร้อมๆ
อันนี้เป็นแหวนนะทุกคน
อ่าเป็นแหวนรองอ่ะตัวนั้นทิ้งไป
อันนี้
อันนี้จะเปลี่ยนให้ลูกค้าอ่าเดี๋ยวครูเอาเอาส้นแล้วหนู
อ่า
อ่าหนูทำดูว่าอ่าตัวไหน ตัวไหนลูกอ่าดูส้นไปวัดดู นะ
โอ้ครูครับเลือกยังไงครับ
ตอนนี้ของของเขามันเป็นทรงกลมลูกเห็นไหม
ครับ
นะอันเนี้ยระหว่างในเนี้ยมันเป็นทรงเหลี่ยมนะ
ครับ
เราดูทรงกลมแบบเนี้ย มีไหมดูดิอ่าดูดิเอามาเทียบกันดู
นี่นะทรงกลม
อ่าทรงกลมใช่แต่นี่เท่ากันไหม
ไม่เท่ากันนะ
อ่าไม่เท่ากันบางทีอาจจะเล็กกว่าแล้วเรามาวัดจากแหวนตัวนี้ดิ เนี่ยเอาเอามาวัดจากแหวนตัวนี้ดูดิเอาแหวนลงไปเสียบดิได้ไหมแหวนลงไปแหย่ที่รู ได้ไหม เท่ากันไหม
แหวนเท่ากันอ่า
อ่าโอเคเท่ากันถูกต้องใส่ได้เลย นะครับอ่าใส่ได้เลยสอใส่ที่รูไปเหมือนเดิมแล้วตอกใช้ค้อนตอก อ่าฮะ อ้าวค้อนตอกตั้งตรงๆลูกตั้งตรงๆจับแบบนี้อ่าหนูจับค้อนแล้วหนูตอกของแรง แรงแรง อีกแรงระวังมือลูก
เมื่อกี้เสียวอยู่แล้ว
ระวัง
เอ้าตอกดีๆระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวพลาดโดนนิ้วแตกนะ
อีกนิดนึงโอเค เก่งมาก
อ่าเย
เก่งมากเยี่ยมอ่าสุดยอด้นะอ่าอีกนิดนึงแหวนยังหมุนได้ อ่าโอเคพอหมุนแหวนนะโอเคได้พอ นะสนิทแล้วโอเคใช้ได้อ่าอีกข้างหนึ่ง อ่าอีกข้างหนึ่งทำอย่างเมื่อกี้ดูดิทรงกลมอันนี้อันนี้แหวนอยู่นี่ ได้ไหมครับ
โอเค
โอเคเอาอันนี้ออกเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแบบเมื่อกี้นี้
ผมก็จะ
เก่งแล้วเนี่ยเก่งแล้วอ่า
ใส่เข้าไปอย่างนี้
อ่าใช่
อ่า
อ่าอันนี้แหย่ไปที่รู นั่นละ
แล้วก็ใส่ไปที่รู
เอออันไหนมีรูแหย่เข้าไป
อ่า
นั่นแหละอ่าค้อนตอกจับให้ดีลูกจับประคองให้มั่นคงอย่างนี้อ่าลำนิ้วเอาจับตรงนี้เออโอเคนั่นละ ใกล้อ่าโอเค โอ้เยี่ยมเยี่ยมแรงดีแล้วเริ่มแรงดีแล้วอ่า อ่า อ่าโอเค นิดนึง นิดนึง
โอ้ย
นิดนึง ระวังมือลูก อ่าระวังอ่าถ้ามันลงไม่ลงอย่างนี้ทำอย่างนี้
เหนื่อย
อ่าทำอย่างนี้นะเนี่ยเดี๋ยวมือมือออกไม่ใช่มือมือหนูออกเนี่ย เนี่ยอย่างนี้เห็นไหม ทีเดียวกับเข้าเลยเนี่ยทำอย่างนี้อย่างนี้อ่าหนูทำอย่างนี้ถ้ามันลงไม่ได้อ้าวค่ะอ้าว
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
สามสี่
อ่าพอ
อ่าโอเค
ประมาณนั้นเสร็จโอเค
เสร็จแล้
เยี่ยมเก่งมากเก่งมาก
ว
เยี่ยมมากครับแต่เหมือนจะลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ
อ่าแล้วตอนนี้มาตัวนี้กาวทากาวนะลูก
ครับ
อ่าทากาวตรงนี้อ่า
อ้าวใส่ส้นได้เรียบร้อยแล้วแต่พร้อมๆยังไม่ได้ทากาวติดพื้นรองเท้าให้เรียบร้อยเลยแบบนี้ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ
ตรงนี้มี
มีนิดหน่อยแล้วก็ทำแหย่ไปที่นิดหน่อยแหละ
ก็ประมาณตรงนี้
อ่าใช่
โอเคเริ่มมา
จุ่มนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
เอ๊ะ เนี่ย
อ่านั่นแหละแหย่เข้าไปตรงนั้นแหละที่มันอ้าปากก็แหย่เข้าไป ได้แค่ไหนแค่นั้น ค่อยๆดึงไปดึงมาแล้วก็เออลูดไปอ่าลูดมาข้างหน้าโอเคแค่ไหนแค่นั้นโอเคพอ อ่าตรงนี้ไม่เป็นอะไรรอแห้ง
ครูครับสรุปพร้อมผ่านไหมครับ
อ่าส้นผ่านและเหลือแต่กาวนิดนึงเดี๋ยวรอแห้งแล้วเดี๋ยวครูจะดูการประกบเสร็จตัวนี้ดึงกาวออกโอเคจบผ่าน
เฮ้
เปิดร้านได้เลยอายุน้อยร้อยล้านแน่นอน
แค่เปลี่ยนเส้นติดพื้นได้แค่นี้ เปิดร้านได้เลยเหรอครับครู
โอเคลูกเอานี่สวมเข้ามาในนี้เอาสวมเข้ามาในนี้เออสวมเข้ามาคว่ำมาโอเค
นี่นะครับครับ
แล้วก็ดึงให้ตึงอ่าค้อนหนูตอกเลยตอกตรงที่ตากาวให้หมดเลยเฉพาะตรงนี้อ่าตอกไปแรงๆอ่านั่นแหละถูกต้อง อ่าตอกตรงหัวถูกต้องนั่นแหละ อ่า ตรงนี้นิดนึงตรงหัวแหลมๆโอเคพอนะครับค้อนวางเสร็จเอามือกดๆลง อ่ามือกดๆลงนิดนึงอ่าแล้วเรามาดูดิมันอยู่ไหม อ่ะโอเคแล้วเรามาไล่กดลักษณะนี้ทิ้ง
อ๋อ
นะแค่นี้เอง สนิทแล้วเห็นไหม
ครับ
อ่าอีกข้างนึงลูก อ่าเสียบเข้าไปเหมือนเดิม
เราก็จะใส่ แบบนี้
เสียบเข้าไปเหมือนเดิม
เราก็จะตอกตรงที่เราทากาว
อ่า ใช่ตอกที่ตรงทากาว
โอเค
กดดูนิดนึง เอ้ยดูดี
โอเค ตรงนี้ก็ดูโอเคอยู
ดูดีไหม่ ดูดีกว่าเก่าไหมลูก นะ
โอ
ประมาณนี้นะ
้
อันนี้คือการเก็บงานเสร็จแล้วนะพอเสร็จแล้วเรา ขัดเงาให้นิดนึงนะ
อันนี้คืออะไรครับ
อ่า อันนี้ขัดเงาลูก อ่าใช้ฟองน้ำนี่นะเช็ดนะ อ่าถูให้ทั่วเลยขัดเงา
อ๋อ
นะครับเป็นอันจบ ให้มันมีความเงาความมันขึ้นมานิดนึงแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลย อ่าไหนครูดูนะ อ่าโอเคนะส้นผ่าน นะอ่ากาวติดที่กาวนิดหน่อยแต่ประมาณนี้นะลูกประสบความสำเร็จลูกเอาไปเลย
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เย้
นะครับเก่งมากลูกเก่งมาก
ไม่ธรรมดาครับ เรียนรู้ได้ไว ผ่านไปหนึ่งบทเรียน เดี๋ยวไปดูบทเรียนต่อไปสำหรับพุฒพุฒกันบ้างครับ
อ่าลองดู
เอ้ย
เอ้า ไม่มีแรงอีกคนแล้ว
บิดแล้วดึงด้วยลูก บิดแล้วดึงด้วย
เฮ้ย มันจึงไม่ได้อ่ะ
ออกแรงหน่อยครับ
ดึงบิดแล้วดึง นิดเดียว อ่าโอเคเก่งมากโอเคนะครับเนี่ยตัวปัญหาแหละตัวนั้นเห็นไหม
ดึงตัวปัญหาออกมาได้ แต่จะแก้ได้ไหม ยังไม่รู้ ไปลุ้นกันครับ
เอาอีกอ่าจับแน่นๆแล้วบิดออกเลย โอเคบิดออกนั่นแหละเอานี่เอายางทิ้งไปเลย โอเคทีนี้เอาตอนนั้นอย่างเมื่อกี้เนี่ยอ่านั่นแหละจับงั้นต่างคนต่างบิด นั่นแหละอย่างนั้นถูกต้อง บิดแล้วดึง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งอ่าพี่พุทธเอาตัวนี้ เอาตัวนี้จับอ่าจับอันนั้นหน่อยอ่าอ่าดึงนะบิดแล้วดึงต่างคนต่างบิดแล้วดึงดึงอย่างนั้นถูกต้องอย่างนั้นถูกต้อง อีกนิดนึงอีกนิดนึงดึงบิดบิดด้วยลูกดึงอย่างเดียวไม่ออกลูก ต่างคนต่างดึงนั่นแหละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วอีกนิดเดียว อ่าออกมาเยอะแล้ว <laughs>
อ้าว แล้วกัน ดึงส้นเก่าออกมาได้แค่ข้างเดียว เหมือนพุทธพุทธจะถอดใจแล้วนะครับเนี่ย
อ่าข้างนี้หนูยังทำได้นะดึงแล้วดึงด้วย เออเก่งเนี่ยแหละเห็นไหม อ่าประมาณนั้นเห็นไหมอ่าทีนี้จะเปลี่ยนส้นและอันไหนของเขาเป็นทรงอะไรเนี่ยทรงแบบนี้ถ้าได้เอาใส่ไปเลยแล้วตอก อ่าสองตัว ตัวนั้นทิ้งไปตัวนั้นทิ้งไปใช้ไม่ได้แล้ว อ่าคุณลองดูดิตัวนั้นใช้ได้ไหมตัวนั้นใช้ได้โอเคนี่สองตัวโอเคอ่าหนูใส่ไปใส่ใส่ไปที่รูเหมือนเดิม อันนี้หนูดูเหลี่ยมนะเนี่ยเนี่ยเหลี่ยมเหลี่ยมอย่าหนูปล่อยมือเนี่ยเนี่ยเหลี่ยมอย่างนี้ถูกต้องวางแบบนี้ถูกต้องพอวางแบบนี้เสร็จหนูเข้ามานี่เลยตอก หนูหนูประคองไว้ตรงนี้ระวังมือ อ่าตอกแรงแรง แรง แรงเลย แรงแรงเออ แรงแรงเออ
นั่นไง โดนเต็มๆ เป็นเพราะไม่ระวังนั่นเอง
เห็นไหมระวังลูกระวัง แรง
แหม คู่นี้ส้นมันลงยากจริงๆ หรือพุทธพุทธตอกเบาไปหรือเปล่าเนี่ย
ถนัดไหมอ่าไม่ถนัดมืออ่ายืนระวังมืออ่าลงไหมอ่าไม่ลงอ่าปล่อย อ่าตอนนี้มาอ่าถ้ามันไม่ลงทำอย่างนี้โอเคหนึ่ง นี่นะ
เออ
อ่าอ่าอีกนิดนึงลงละแรงแรง
One, two, three.
เออนั่นแหละอีกนิดนึง นั่นแหละอย่างนั้นแหละเยี่ยมแรงแรงดี โอเค กูดูดิโอเค อ่าผ่าน
เย
นะครับ
้
ผ่านไปอีกหนึ่งครับ ทุลักทุเลจนนิ้วเกือบแตก แต่ก็พยายามจนสำเร็จ เดี๋ยวดูว่าน้องเล็กสุดป่วนจะไหวไหม
ดึงตรงๆนั่นแหละดึงออก นั่นแหละออกแล้วใช้แรงเยอะไหมลูก
ใช้แรงเยอะครับ
ใช้แรงเยอะนะอ่านั่นแหละนั่นแหละ อ่าเห็นไหมเก่งมาก สุดยอด
เฮ้ย ไปเอาแรงมาจากไหนครับเนี่ย ดึงออกง่ายกว่าใครเขาเลย
อ่าทีนี้ตอกใช้ค้อนตอกเลย แรง อ่า อ่าอ่าโอเคถ้าไม่นะถ้าไม่หนักก็อย่างนี้กระแทกแบบนี้นะ นี่ เออนั่นละเสียงดีนะแจมโอเคอ่าอันนี้เหลืออันนั้นเสร็จแล้วอันนี้ข้างนี้เป็นเหลี่ยมใช่ไหม อ่าเป็นเหลี่ยมถูกต้อง ไหนอ่าถูกต้องครับอ่าเข้านี่เลย เออ เออนั่น ข้ามขั้นตอนใช้ได้
ครูครับผมได้กี่คะแนน
ร้อยคะแนนเต็มเลยครับ ข้ามขั้นตอนได้ดีมาก
ยังจะมาดีใจอีก ได้ร้อยคะแนน เพราะข้ามขั้นตอนที่ครูสอนมาหมดเลย
จริงๆไม่ได้ข้ามขั้นตอนครับ จริงๆมันคือทริคของเผา
โอ้โห
เพิ่มสเต็ปความยากเข้าไปอีก ด้วยการเย็บรองเท้า ซึ่งต้องออกแรงแทงเข็มอันใหญ่ให้ทะลุพื้นรองเท้า หรือหนังที่มีความหนา ขั้นตอนนี้ครูเสือกำชับนักหนาว่าต้องระวังสุดๆ เพราะเป็นขั้นตอนที่ยากและอันตรายมากๆ
ระวังมือแทงขึ้นไประวังมืออ่า
น่ากลัวนะเนี่ย
น่ากลัวไหมอ่าระวังค่อยๆนะไม่ต้องรีบนะระวังฝ่ามือ ระวังฝ่ามือ แทงเข้าไปนิดเดียวระวังฝ่ามือดันเข้ามาหมุนข้อมือเข้ามา หมุนข้อมือเข้ามา
อุ้ยหนามาก
หนามากนะ
โอ้โหยระวังหน่อยนะครับพร้อมๆถ้าพลาดขึ้นมาแล้วก็ โอ้โหยไม่อยากจะคิด
ดึงอึบอึบอึบเออ ออกแล้วอ่าออกแล้วเก่งมากเก่งมากเก่ง
ผิดรูผิดรูใส่ผิดรูใส่ผิดรูใส่ผิดรู
กว่าจะแทงเข้าไปได้ ดันผิดรูซะอีก
ได้ไหมอ่ะดึงออกมาบิดข้อมือดึง อึ๊บโอเคเก่งมากเข็มสองแล้ว ระวังมือ โอ้สุดยอดเลยเนี่ย อ่าสอดเข้าไปโอเคสอดเข้ามานั่นแหละโอ้โหนี่เข็มที่สามแล้วเนี่ยเป็นผู้ชนะอีกแล้ว
ตอนนี้เดอะแก๊งก็ได้เรียนรู้วิธีการเย็บรองเท้าไปแล้ว และจากนี้ไปเดอะแก๊งจะต้องมาเปิดร้านซ่อมรองเท้าให้กับลูกค้าจริงแล้วครับ
ใครนะฮะที่มีรองเท้าพังหรือรองเท้าขาดหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ เชิญร้านนี้ได้เลยนะครับเราซ่อมได้ทั้งหมดเลยนะมาซ่อมรองเท้านะมาเชิญที่นี่ได้เลยนะครับซ่อมได้
ทำได
้
ซ่อมรองเท้าเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมียผมเดินลื่นครับซ่อมยังไงได้บ้างครับ
อ๋อครับเออซ่อมได้นะฮะเดี๋ยวคุณลูกค้านะฮะไปหาอะไรกินก่อนนะฮะ
ได้ครับเดี๋ยวมาเอานะครับ
เดี๋ยวผม รอแป๊บนึงนะได้ครับ
มาซ่อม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 
เอามา
เรเข้ามาเรเข้ามา วันนี้ร้านอาจารย์เสือ เดอะแก๊ง เป็นร้านซ่อมรองเท้า สไตล์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
มาซ่อมรองเท้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือพอดีจะให้เย็บอะค่ะ
ครับ
มันจะมีตรงนี้นะคะ อันนี้น่ะ แล้วก็มีสองข้างเลยค่ะที่เป็นน่ะ
ครับผม ครับให้เย็บใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นสองข้างเลยค่ะ
เอ้า รายแรกยังแก้ไม่เสร็จเลย เอาไงดีครับ
คือพอดีพี่รีบอะค่ะ ชั่วโมงนึงเดี๋ยวพี่มาเอาได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ได้ครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ขอทิ้งงานไว้ตรงนี้นะคะครับผมมากครับ
ครับผม ไปหาอะไรทานก่อนได้นะครับ
ค่ะ
โหยาก อ้าว ไป
อ่าขัดเลยลูกอ่านี่ขัดเลยขัดอย่างเมื่อกี้เนี่ยอ่าขัดเหมือนตอนที่เรียนน่ะ
ต้องขัดตรงนี้ไหม
อ่าใช่ลูกทางนี้ด้วยดีด้วย อ่าตรงนี้หนูทากาวอ่าตัดให้เหมือนกันทั้งคู่
อันนี้อ่ะ
เออเหมือนกันตัดให้เหมือนกันทั้งคู่เออเนี่ยไปทากาวแปะทั้งคู่
กูถ่ายด้านไหนอะถ่ายด้าน
อ่าทาด้านนี้กับด้านนี้
พอเจองานซ่อมที่ต้องเย็บ น้องเผารีบคว้ารองเท้าอีกข้างของลูกค้ารายแรก เพื่อช่วยพี่พุฒทันทีเลย แหม ไวเชียวนะครับ
ลูกค้าบอกต้องเย็บเหรอ
ครับ
ลูกค้าบอกต้องเย็บ ลูกค้าบอกต้องเย็บต้องเย็บตามนี้ลูก
ภาระอันใหญ่หลวงไปตกอยู่ที่พร้อมๆซะแล้ว
นิดเดียวอันนี้อันนี้ทายัง ยังไม่ทาอ่าอันนี้ทานี้ด้วย เออทานี้ด้วย
ไม่พูดไม่จา ตั้งหน้าตั้งตาเย็บโดยไม่ปรีปากบ่นซักคำ น่าชื่นชมมากๆครับ
เข้ามาที่นี่ได้เลยนะฮะร้านชื่อว่าอาจารย์เสือแอนด์เดอะแก๊งนะฮะเร่เข้ามาครับเร่เข้ามาเร่เข้ามาครับเร่เข้ามาเร็วเร็วเร็ว
และทันใดนั้นฝนฟ้าไม่เป็นใจ กระหน่ำลงมาแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แต่พวกเขาสามคนก็ยังไม่หยุดซ่อมครับ
เดี๋ยวเช็ครองเท้า
เออ สวยนะ สวยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดีเทลก่อนนะ
โอเค เอากดไว้เออกดไว้ อ่า เหลือขัดอย่างเดียวอันนี้เหลือขัดอย่างเดียว อันนี้โอเคแล้ว
นี้ได้นะ
โอเค ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ โอเคเรียบร้อย เก่งมาก
ให้ส่งลูกค้าได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับแปดสิบบาท
เนี่ยครับได้แล้วแปดสิบบาท
ครับ
กันเมียลื่น
เออกันลื่น
ว้าว ใส่ถุงรอลูกค้ามารับได้เลยครับ น้องเผา
ถ้าเราทำดีกลับมาใหม่นะครับถ้าเราทำไม่ถูกใจเราแก้ให้ฟรีนะครับ
แหม มีรับประกันงานซ่อมให้ด้วย สุดยอดจริงๆครับร้านนี้
สองเข็มพอ
ตรงไหนไม่รู้เลยตรงไหน
นี่เห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ยมันเปิดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองเข็ม
อ่า
ไม่ใช่
นี่มาครูบอกให้มานี่เอออ่าอ่า
นี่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 เนี่ย
อ่าอ่ากันเอง
เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็จิ้มขึ้นไปให้มันตรงเนี้ยมันติดด้วยกัน
อ่าเออ ระวังมือลูกระวังมือ
มันลุกมันลุก
อ่า เออจับลักษณะนั้นถูกต้อง
ไม่มีรูแล้ว
อ่า อ่ารูนี้อีกรูหนึ่งจบเลยรูนี้อีกรูหนึ่งสกายตัดเลย
โอเค
เออโผล่มาตรงนี้เย็บเหมือนเดิมอีกทีหนึ่งกรรไกรตัดเลยจบ
เดี๋ยว
อ่าระวังโอเค
โอเค
ได้ไหมไหนครูดู
โอเค
ไหนครูดู โอเค เนอะโอเคจบนะสวยงาม ส่งให้ลูกค้ารอลูกค้ามารับได้ไปเลยนะแปดสิบบาท
แปดสิบบาทเองเหรอครับ
แปดสิบบาท
โห เย็บสองข้าง เสี่ยงแทบตาย คิดค่าซ่อมแค่ แปดสิบ บาท ถูกไปไหมครับเนี่ย
รองเท้าเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วคร
ครั
บั
บ
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบครับบาท โอ้ยหนึ่งร้อยบาท
เออเออเออเฮ้ยทอนไปยี่สิบทอนไปยี่สิบ
อ๋อไม่ต้องครับที่เหลือทิปครับ
ขอบคุณครั
เอา
บ
อ่ามาเอารองเท้าค่ะ
เสร็จแล้วครั
ค่ะเท่าไหร่เหรอคะ
บ แปดสิบบาท
แปดสิบครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะคะ
นี่ครับตังทอนครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะ เล็บสวยมากเลยนะคะเนี่ย
เออว่าครับเออ
เออ
อ่าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆ กับการฝึกอาชีพช่างซ่อมรองเท้า และเครื่องหนังในวันนี้ครับ